ครับ วันนี้มาชวนกิ๋นกาแฟมือหมุนนะครับ ตี้กาดบ้านฮ่อนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ชิลๆ นะครับเนาะ ลองมาจิมกาแฟมือหมุนนะครับ ซึ่งรูปแบบการขายเปิ้นก็น่าสนใจนะครับ แก้วละ 40 เป็นพาหนะในการค้าขายของเปิ้นนะครับ ก็ยื่น นี่คนขายนะ
ครับ
นี่คนขาย
อันไหนคั่วเข้มพี่
ครับ อันนี้
ที่มีน้ำมันออยล์มาออกนะครับ
อันนี้กำลังจะทำอะหยังเนี่ย
นี่ต้มกาแฟโมคาพอตสไตล์ครับผม อิตาเลียนสไตล์ครับผม
อันนี้เรียกว่าอิตาเลียนสไตล์ ใจ๊แก๊สกะ
ครับผม เป็นต้มโมคาพอตครับผม จะได้อารมณ์กาแฟปีเก่า ปี 1933 ครับผม
โอ้ ได้อารมณ์ปี 1933 อ๋อ เฮามันก็จะ เฮา 60
จะได้อารมณ์เอสเปรสโซ่เข้มๆ ขมๆ หอมๆ นะครับ
อ๋อ อันนี้ได้อารมณ์เนอะ เอสเปรสโซ่ ขมๆ หอมๆ อันนี้แบบทำมือนะครับ
ครับผม
ทำมือ แฮนด์เมด แฮนด์เมดนะครับผม มันสโลว์บาร์
กาแฟคั่วมือนะครับ กาแฟเทพเสด็จของบ้านเฮา
อ๋อ นี่เป็นกาแฟเทพเสด็จนะ ครับ แล้วมันจะโผล่มาตางใดน้ำอะ
ตรงตี้เสานะครับ
นะ
ตรงเสานี่
อ๋อ เดี๋ยวสักกำมัน สักเดือด สักกำมันเดือด มันจะมาตรงเสา ครับ การจะกิ๋นกาแฟหื้อลำเนี่ยมันก็ต้องใจ๊เวลาหน่อยนะครับเนาะ เริ่มตั้งแต่ ถ้าบ้านเฮาสมัยก่อนมันฮ้องว่าดังไฟเนาะ อันนี้คือโฮมแก๊สเนาะ โฮมแก๊สค่อยๆ หื้อ ค่อยๆ หื้อมัน ค่อยๆ หื้อมันเดือดแล้วน้ำมันจะปุ้งออกไปจากฮูนี่นะครับ อันนี้กำลังจ้ออยู่เนาะ
ใกล้ได้กิ๋นละ
เดี๋ยวน้ำมันก็จะปุ้งออกมาจากฮูนี่นะ รอสักกำ
ตึงบอกว่า
แล้วปุ้งขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ปุ้งขึ้นมาจุดๆๆๆๆ นะครับ
ครับ กิ๋นกาแฟหอมๆ จะโชยมาแล้วครับ
ได้ กลิ่นกาแฟเริ่มหอมแล้ว อันนี้ทำมือนะครับ บดมือ
เอาคั่วมือ
เอาแก๊สคั่วมือตวยว่ะ โอ้ อันนี้ปุ้งออกมาจืดๆ เลยเด้ อันนี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้ว ก็นี่รอมันไหลออกมา น้ำมันบ่เสี้ยงเนาะ น้ำมันปุ้งมาจุดๆๆ 40 บาทนะครับ มันก็ถือว่าบ่แปงนะครับ ใส่แก้วน้อยๆ นะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะกิ๋นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเทกาแฟแล้วนะครับ หนึ่งกา ว้าว มายาย มายาย มา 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 มากา 40 เฮ้ย
เอากาก็
เออ เออ แต่มันดิบเนอะ มันแห้งหน่อยเนาะ พอดีแห้งหน่อย อ่ะ ให้มันจบไปเลยแบบสองแก้ว อ๋อ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ดิบนะครับเนาะ ราคาถูกเหมือนกันนะ ได้มานั่งกิ๋นกาแฟผีบ้า
กิ๋นบ่ได้ผีบ้าเนาะ
มาผ่อเปิ้นเนี้ยนะครับเนาะ เออ นี่มาผ่อเปิ้นเนี้ยนะครับ อันนี้เปิ้นจื้อร้านกาแฟอะหยังอะ โมคาพอดผีบ้ากะ ฮะ กาแฟผีบ้า โอ้ย จื้อกาแฟผีบ้า โอ้ แต่เจ้าคนขายบ่ใจ้ผีบ้านะ รูปหล่อนะคนขาย เออ กาแฟผีบ้านะครับ ครับ วันนี้ก็มานั่งกินกาแฟชื่อว่ากาแฟผีบ้านะครับ ลุงลุกไปไหนมาบ่นะ แต่รสชาตินี่ขอชิมหน่อย อ้าว ผมได้ใจแต๊ๆ เลย มันออกรสชาติกาแฟแต๊ๆ เลย ต้องยกนิ้วให้เลยครับ กาแฟผีบ้านี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ มาที่กาดบ้านฮ่อก็แวะเข้ามานะครับ ในส่วนของเลยร้านแป๊ะมาหน่อยนะครับ ก็จะมีมุมนั่งของกาแฟ ก็ท่านใดก็เจิญมานะครับ กาแฟผีบ้านะครับ สดๆ หอมๆ นะครับ กาแฟ ถ้าไอ้แบบนี้แบบเปิ้นฮ้องว่ารสเข้มข้น มันจะบ่ส้มนะครับ รสเข้มข้นมันจะบ่ส้ม หอมนะครับผม โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อนนะสำหรับกาแฟผีบ้า บ้านะครับ